มันไม่มีข้อตกลงหรอกก็คือนักท่องเที่ยวมันก็นั่นหมดแหละ เสียงมันรบกวนพี่หรือยังไงผมไม่มีเสียงผม5ชุดแล้วผมพาเที่ยวเนี่ยผมคอแห้ง นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับในส่วนของการ
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้เราก็มาติดตามเบิ่งสถานการณ์กันต่อสำหรับในส่วนของปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมไทยเพิ่นติดตามกันอย่างต่อเนื่องเนาะเกี่ยวกับกรณีของปราสาทตาเมือนธมที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนาะกระแสความตึงเครียดในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั่นก็ได้กลับมาเป็นที่จับตาอีกครั้งหลังจากที่มีรายงานเกี่ยวกับคำสั่งจากบิ๊กกลาโหมของทางประเทศไทยว่าให้ลดการเผชิญหน้าและให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ซึ่งในเวลาต่อมาท่านผู้ชมเกี่ยวกับคำสั่งดังกล่าวนอกก็ได้สร้างความบ่พอใจให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเหมือนกับกรณีของเขาพระวิหารนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วชาวไทยบางส่วนเนาะเพิ่นจึงได้มีการนัดรวมตัวกันซึ่งในช่วงวันที่ 12 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานี้ก็คือสิเป็นในส่วนของชาวอีสานใต้ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้มีการนำสิ่งของต่างๆบ่ว่าสิเป็นน้ำและอาหารเข้าไปให้กำลังใจพี่ๆทหารณจุดชายแดนบริเวณปราสาทตาเมือนธมซึ่งในวันนั้นเนาะก็ได้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยหลายคณะกันเลยที่เพิ่นได้ทำการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปให้กำลังใจทหารไทยและเที่ยวชมโบราณสถานดังกล่าว โดยในส่วนของทางด้านทหารไทยเองเนาะเพิ่นก็ได้ทำการอำนวยความสะดวกและบอกกล่าวถึงกฎระเบียบต่างๆให้แก่นักท่องเที่ยวชาวไทยนั่นก็เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่แต่ในวันนั้นก็ได้เกิดมีการปะทะคารมเดือดกันขึ้นอีกแล้วเนาะระหว่างทหารไทยและทหารเขมร ซึ่งสาเหตุของการปะทะคารมเดือดในครั้งนี้เกิดขึ้นก็สืบเนื่องมาจากว่าทางทหารเขมรเนาะได้เข้ามาห้ามทหารไทยบ่ให้ใช้โทรโข่งท่านผู้ชมบอกว่าผิดข้อตกลงเนาะซึ่งเมื่อแอดได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อยแทนทหารไทยผู้ที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่อยู่พื้นที่ดังกล่าวกันเลยเนาะ
เอา มัน5ชุดแล้วพี่มัน5ชุดแล้วผมเสียงคอมเนี่ยครับ เอา
มาเที่ยว <laughs> อยากจะรู้มันคืออะไรอย่าง
นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในส่วนที่ผมได้นำเรียนเรื่องการ เที่ยวชมนะครับ ผมเก็บคอแล้ว5ชุดแล้วบอง ตี เอา อ้าวก็ผมมันเก็บคอแล้ว ผมเก็บคอแล้วเก็บคอแล้ว บองบองโอเคเดี๋ยวคุยกันผมเนี่ยเก็บคอแล้วผมมัน5ชุดแล้วโอเค
ครับผม
ไม่ผมก็เสียงมันไม่มีแล้ว
แต่ข้อตกลงนี่ทำไม่ให้
มันไม่มีข้อตกลงหรอกก็คือนักท่องเที่ยวมันก็นั่นหมดแหละ
ที่เสียงลำโพง
เสียงมันรบกวนพี่หรือยังไงผมไม่มีเสียงผม5ชุดแล้วผมพาเที่ยวเนี่ยผมคอแห้ง นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับในส่วนของการเที่ยวชมนะครับเราจะขึ้นบันไดนะครับบันไดประกอบด้วยศิลาแลงนะครับ21ขั้นบันไดครับก็หลังจากนี้เราขึ้นไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้นะครับตรงบันได
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะ
มันพี่ไม่ได้พูดมากหรอกพี่ก็พูดแค่ให้เขาเข้าใจ
เซนนี่มาถ่าย
เอาถ่ายภาพครับถ่ายภาพร่วมกันครับ
และนี่ก็คือเป็นคลิปในวันที่ 12 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมาท่านผู้ชม ซึ่งเนื้อหาในคลิปก็คือเป็นการปะทะคารมกันระหว่างทางด้านทหารไทยและทหารเขมรเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตในคลิปแล้วก็จะเห็นว่าทหารเขมรเจ้าเดิมหันยังอยู่ท่านผู้ชม ผู้ที่เพิ่นทำการแบบชี้หน้าด่าทหารไทยในรอบก่อนนะรอบนี้ก็ยังปรากฏตัวอยู่เนาะ โดยหลังจากที่ทหารทั้งสองฝ่ายได้ตึงใส่กันอยู่ดนเติบท่านผู้ชม ในเวลาต่อมาเนาะทางฝ่ายทหารกัมพูชาทนบ่ไหวถึงกับต้องยอมมาขอฮ้องให้ทหารไทยว่าอย่าตึงใส่อีกเลยเนาะให้ลดความตึงลงแน่เพราะเวลาที่ต้องมาเจอทหารไทยบนพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมนั้นเฮ็ดให้ทหารกัมพูชาย่านกลัวแล้วเนาะ
ធ្វើឲ្យសមហេតុសមផល ការស្រឡាញ់របស់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងសងខាងចាទាំងសងខាងឲ្យមានការរាក់ទាក់ញឹមញែមណាឲ្យទទួលគ្នា
នេះมันยิ้มบ่
នោះមិនញឹមទេ
โหดบ่โหด
នោះអូ
ยิ้มบ้างเว้ยยิ้มบ้าง
ណា
ทำงานยิ้มบ้างใช่ไหมทำงานยิ้มบ้างไม่ใช่ไม่ยิ้มเลย
យល់យល់អត់
โอเค เดี๋ยวจะยิ้มครับ
ហណាកន
ครับ
ថាพูดស្អីผู้ชายชายดำ
ครับ นะบัดยังไงนะ
ผู้ชายชายดำแต่โปรเจกต์ខ្មៅ
อ๋อ ผู้ชายใจดำ
ชายใจดำ
ผู้ชายใจดำ
ណាប្រុសចិត្តខ្មៅយើងអត់បានចង់បាននោះទេយើងចង់បានថាស្អាតស្អាត
នេះខ្មែរច្រើនទេ
เจ็บ มันច្រើនปลาទេបានតិច
និយាយគ្នាយើងនិយាយគ្នា
បើជួយជ្រក់
តាអរគុណហូណាដែលមាន
โดยในส่วนของปราสาทตาเมือนธมนั้น ทางด้านกรมศิลปากรเคยออกมาให้ข้อมูลเมื่อปี 2553 ว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ฝั่งไทย โดยกรมศิลปากรได้ทำการสำรวจพบและขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานของไทย ตั้งแต่ปี 2478 หรือเมื่อ 90 ปีที่แล้ว และในปัจจุบันนี้อยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี ซึ่งที่ผ่านมาเนาะทางด้านกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะ โดยทางการกัมพูชาก็ได้รับรู้มาตลอด อีกทั้งทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้สร้างเส้นทางเที่ยวชมสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย อย่างใดก็ตามหากกัมพูชาอ้างสิทธิ์การถือครองพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมจริง ไทยต้องยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนจุดนี้เป็นของไทย โดยใช้แผนที่ตามหลักสากล ซึ่งมีการแบ่งพื้นที่ตามหลักสันปันน้ำ ซึ่งปราสาทตาเมือนธมตัวปราสาทอยู่บนเนินเขาสร้างค่อมโขดหินธรรมชาติ ที่ศักดิ์สิทธิ์ในรูปของสยัมภูศิวลึง และเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรม ตั้งอยู่ในช่องเขาตาเมือนหรือช่องเขาตาเมียง เทือกเขาพนมดงรัก ในเขตบ้านหนองคนาสามัคคี หมู่ 8 ตำบลบ้านตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งคำว่าธมเป็นภาษาเขมรแปลว่าใหญ่เนาะท่านผู้ชม ซึ่งจะประกอบไปด้วยปราสาทหิน 3 หลัง เรียงลำดับจากขนาดใหญ่ไปถึงขนาดน้อย นั่นก็คือปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนนั่นเอง ดังนั้นกัมพูชาก็ฮับฮู้มาตลอดแต่ตีเนียน คิดแต่จะสร้างสถานการณ์ปลุกระดมคนกัมพูชาที่ชักจูงได้ง่าย โดยบ่ใช้สติและปัญญาไตร่ตรองถึงข้อเท็จจริงก่อน ให้ดำเนินไปเหมือนกรณีปราสาทพระวิหาร และนอกจากนี้เนาะทางด้านเพจดังกล่าวเพิ่นยังได้โพสต์ย้ำเตือนอีกว่า ปราสาทตาเมือนธมมิใช่ข้อพิพาท อย่าพยายามให้เป็นข้อพิพาท และการที่ทหารกัมพูชาขึ้นไปถึงปราสาทตาเมือนธม นั่นคือการรุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย ฝากถึงผู้มีอำนาจจะได้รู้ว่าทำไมทหารไทยถึงไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว เพราะทหารมีหน้าที่ปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติไทยให้คงอยู่ และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการแสดงออกถึงความบ่พอใจในการออกคำสั่งของบิ๊กกระทรวงกลาโหมเนาะท่านผู้ชมที่มีคำสั่งให้ถอนทหารออกจากปราสาทตาเมือนธม และมาฮอดณปัจจุบันนี้เนาะทางด้านพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวชาวไทย เพิ่นก็ยังทำการขึ้นไปให้กำลังใจพี่ทหารไทย อยู่บริเวณปราสาทตาเมือนธมเป็นประจำทุกวันเนาะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้เนาะที่แอดได้นำมาฝากมาต้อนทุกท่าน ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหามีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่แอดเว้าผิดพลาดไป ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ ณ ที่นี้นำ ในมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ